งั้นในรูปนี้ คงเป็นหม่อมคนที่คุณว่า แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ คงจะเป็น
ลูกสาวของฉัน
เย็นนี้รั้วด้านหลังวังที่หม่อมสั่งคงจะเสร็จเรียบร้อยขอรับ
ดี กั้นเสียให้เป็นสัดเป็นส่วน คนที่เข้ามาขอเช่าเขาก็ย้ายเข้ามาแล้ว ฉันไม่อยากให้มาสอดรู้สอดเห็นเรื่องในวัง
ขอรับ
เขาเป็นใครกันหรือคะหม่อมแม่
อ๋อ เป็นข้าราชการที่ทำงานที่สำนักทรัพย์สินนะจ๊ะหญิง วันก่อนสำนักทรัพย์สินเขาก็พามาแนะนำให้รู้จัก เรือนแม่ลำดวนมีผัวเมียสองคนมาขอเช่า ส่วนเรือนแม่นิ่ม เขามาขอแบ่งเช่า เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว เกรงจะสู้ค่าเช่าไม่ไหว
แหม เสียดายจังนะคะ
เสียดายอะไรหญิง
ก็มะลิลาที่ข้างเรือนแม่นิ่มนะสิคะหม่อมแม่ ดอกดกออกจะตายดอกใหญ่ด้วย สาเคยไปเก็บมาให้หญิงร้อยมาลัยอยู่บ่อยๆนี่ถ้าเจ้าของบ้านคนใหม่เขาย้ายมาอยู่แล้ว เราจะไปเก็บดอกมะลิของเขาได้ยังไง เสียดายจังเลย
อ่ะ พี่วินิต เป็นไงบ้างครับ บ้านใหม่ผม
ก็ใหญ่โตดี ใหญ่โตเกินไปด้วยซ้ำ สำหรับผู้ชายโสดอย่างแก เฮ้ยสมศักดิ์ ฉันถามแกจริงๆเหรอวะ แกก็เป็นแค่เสมียนเนี่ยเงินเดือนก็ไม่กี่สตางค์ ทำไมถึงต้องมาเช่าบ้านเจ้าบ้านนายอยู่ให้มันสิ้นเปลืองสตางค์ฮะ
หม่อมเจ้าโชติช่วงระวี สิ้นชีพิตักใสไปแล้ว เหลือแต่หม่อมพริ้มซึ่งเป็นหม่อมของท่าน เป็นผู้ดูแลวังระวีวาน พวกคุณจะมาเช่าบ้านติดกับวังของท่าน ก็ควรจะเข้ามากราบท่านเสียหน่อย
งั้นในรูปนี้ คงเป็นหม่อมคนที่คุณว่า แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ คงจะเป็น
ลูกสาวของฉัน
ช่างงามเหมือนหม่อมไม่มีผิดเลยนะครับ
ผมชื่อเกษม เป็นเจ้าหน้าที่ของทางทรัพย์สิน พาผู้ที่จะเช่าบ้านของหม่อมเข้ามากราบ นี่คุณนิยมและแม่ละออภรรยา คุณนิยมเนี่ยเป็นทนายอยู่ที่ทรัพย์สินครับ ส่วนนี้ก็คุณสมศักดิ์เป็นเสมียนอยู่ที่ทรัพย์สินเช่นกัน
อ้าวเฮ้ย นี่ใจลอยไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรพี่ ผมก็แค่ ดูวังเพลินไปหน่อย
ไม่น่าเชื่อนะ ว่าเจ้าของวังที่ใหญ่โตโออาขนาดเนี้ยกับถังแตก ถึงขนาดต้องเอาบ้านกับที่ดินไปจำนอง
ไม่ถังแตกหรอกพี่ ความจริงเจ้าก๊กละวีวานเนี่ยเขาก็รวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง เงินสดอาจจะขาดมือ เลยต้องเอาบ้านกับที่ดินไปจำนอง โหพี่ ต่อให้จนยังไงนะก็จนแบบเจ้า ถึงจนยังไง ก็ยังมั่งยังมีกับพวกเรา หลายร้อยหลายพันเท่านัก
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป จะมี สักคน